สวัสดีทั้ง 49 ล้านคนด้วยนะครับ ที่กำลังดู
สวัสดีนะครับ
ทำไม
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับ
อันนี้เรามาในรูปแบบนะส้มฟ้านะฮะทุกคนเรามารูปแบบ
ใช่ครับ
แบ่งกันคนละฝั่งทีมไทโยกับทีมโทรุนะฮะ
คุณจะเลือกพรรคส้มหรือพรรคอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่เอาอันนี้ไม่ได้
แกก็แพ้แกก็แพ้รับข้ามเลยดิ
เอออุ้ยฉันไม่เลือกแล้วกันอ่ะ
ไม่แต่วันนี้สีเราไม่เกี่ยวกันนะฮะวันนี้ก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มีทีมไทโยทีมโทรุนะฮะก็นี่นะฮะไทโยกับโทรุนะฮะก็จะมาแข่งกันเช่นเคยตีกันเช่นเคยนะฮะวันนี้เรานะครับเราจะมาแข่งกันนะฮะก็คือคนดูที่ส่งมาแล้วแล้วเขาจะส่งหัวข้อมาใช่ไหมสองอันให้เราแบบ
อืม อืม อืม
โหวตกันแล้วเราสองคนก็จะเลือกฝั่งว่าเราชอบฝั่งไหนโน้มน้าวใจทุกคนให้ทุกคนเลือกตัวเลือกเลยกับเรา <laughs> ใช่แล้วก็คนดูก็จะเลือกโดยการผ่านการโหวตสดนะครับในช่องแชทเลยนะครับ
เลือกฝั่งเราเออ วันนี้คือแบบคำถามมีหลายอย่างมากเลยเราก็น่าจะอะไรนะถามไปด้วยแล้วก็เหมือนเลือกไปด้วยแล้วก็น่าจะเล่าไปด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะมันก็จะได้รู้จักตัวตนของพวกเรามากขึ้นเยอะด้วยครับ
ใช่ ใช่ แต่คือเราจะโหวตกันนะครับแล้วคนไหนที่โหวตเยอะกว่าก็จะได้คะแนน1คะแนนครับใช่มา
ง่ายมาก งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า มา
งั้นโจทย์แรกเลยเนาะ
หนึ่งสองสามโจทย์แรกเลยครับ เริ่มที่สเปคที่ชอบจะเป็นผมสั้นหรือผมยาว
แต่รู้สึกในรูปเนี่ยน่าจะไม่ใช่ผมสั้นนี่จะหัวโลนนะ
นายเลือกอันไหน
<laughs> งั้นแสดงว่าคำว่าสั้นเราต้องสั้นขนาดไหนอะ
ของเราผู้หญิงก็ถ้าผมสั้นก็จะ feel ประมาณบ่าประมาณเกือบเกือบประมาณตรงคออะไรเงี้ยบ่าอะไรเงี้ยถ้าผมยาวก็น่าจะประมาณบางหลังกลางหลังอ่ะ
เฮ้ย
อย่างนายนี่ประมาณไหนอ่ะ
เราว่าถ้าผู้หญิงก็คือถ้าผมมันแตะไหล่ก็คือผมยาวแหละ
อ่า
ถ้าผู้ชายหรอ
อืมอืมแล้วผมสั้นอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ผมสั้นก็คือที่ไม่แตะไหล่ขึ้นมาก็อะไรที่อยู่เหนือไหล่เราไม่โดนไหล่ทั้งหมดก็คือผมสั้นหมดเลยไง
ถึงหูเหรอ อ่ะเรามาเลือกกันดีกว่านายเลือกอะไร
สรุป คือตอนเนี้ยเราไม่รู้เลยนิยามไม่เหมือนกันเว้ยประเด็นอะ แต่ว่า
เอาเป็นนิยามประมาณที่คิดก็ได้เออเลือกอะไร
ผมเลือกผมสั้นละกันเพราะรู้สึกว่าไม่รู้รู้สึกว่าชอบคนผมสั้นๆแบบชี้ๆอะไรเงี้ยผมยุ่งๆผมแบบโยโยโย่แบบเหมือนเซ็ตผมมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผมยาวมันจะเซ็ตผมไม่ค่อยได้ป้าด้วยความที่แบบผมมันยาวอาจจะต้องมัดถังมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเซ็ตผมไม่ได้หรือว่า
อ๋อ เราเอาผมยาวแล้วกันเพราะเราชอบพี่จิงหยวน
เอา งงมาก
วันนี้เขาเพิ่งเข้ารางดาวอ่ะใช่ไหม
แต่ว่าพิเศษมากวันนี้เรามีนี่ด้วยนะฮะทุกคน1 2 3ไทโยเลือกผมสั้นโทรุเลือกผมยาว
ผมยา ว <laughs> น่ารักเปล่า
สั้นมัน
เออ
ผมสั้นมันคูลกว่าแบบคือผู้ชายอะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าผู้ชายอย่างเงี้ยมันเซ็ตผมใช่ปะเซ็ตผมอะไรเงี้ยมันเท่เว้ยแบบการแบบเซ็ตผมญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ยแบบผม perm อะไรเงี้ยแบบผมสั้นๆมันถึงจะทำได้เว้ยถ้าผมยาวมันก็ทำแบบผมยุ่งๆไม่ได้แล้วว่าผมยาวถ้ายุ่งก็กลายเป็นคนแบบกระเซาะกระเซิงอย่างเงี้ยก็ต้องคนผมสั้นเท่านั้น
เอ้ยผมยาวมันไม่กระเซาะกระเซิงไปนายไม่เคยดูหนังจีนเหรออุ้ยจ้าอย่างเงี้ยที่มันแบบ
ก็หนังจีนมันทำผมยุ่งไม่ได้ไง
ไม่ก็เขาเป็นหนังจีนแบบพระเอกจีนอะไรเงี้ยผมยาวๆแล้วก็ผมสวยๆอะแบบนั้นก็มี
ก็
แบบนั้นน่ะมันหล่อเท่มากเลยนะ
ไม่ก็
แบบ
แหมก็ไม่
หรือแม้แต่แบบผู้หญิงผมยาวอะไรเงี้ยนายเราก็เล่นผมเขาถักเปียอะไรเงี้ยมันก็สวย
เออว่า โอ้ผม
ผมมันผมยาวมันทำได้หลายทรงมากเลยนะ
เอ้าแต่ว่าผมสั้น
มัดแกะก็ได้
ผู้หญิงปะบ่าน่ารักกว่าต้องเยอะนะแบบว่ามีความแบบ feel บ๊อบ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 เข้ามาถักเปียเล็กๆเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยผมสั้นๆแบบปะบ่ากำลังดีนะอย่ายาวเกินไปเออ
มันแต่ก็ยอมรับว่าผมสั้นมันก็ทำทรงได้เยอะเหมือนกัน <laughs> แต่ผมยาวมันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะ
เอา เอาอย่ามาโอนเอียงตามดิ
มาข้อต่อไปกันครับมาต่อมาครับข้อนี้เราเถียงกันไปแล้วรอบหนึ่งอะ
เราโอ้ยนี่เราเคยเล่นแล้วเราเคยเล่นไปแล้วแต่ว่าอันนี้คนดูเราเปลี่ยนเราอาจจะแบบได้ผลที่แตกต่างออกไปภาคแรกเราเคยเล่นกันมาแล้วอันนี้นะฮะ
ใช่ แล้วครั้งแรกในเรื่องอะไรนะหมูกระทะเหรอ
ก็ใช่เราเลือกปิ้งเอาแรกมาเป็นชาบูกับปิ้งย่างไงเราเลือกปิ้งย่าง
อ๋อฉันเลือกชาบู
เออ
มีเหตุผลไหม
มีดีบอกว่า
เรามีเหตุผลโจมตีหมูกระทะเยอะมาก
อ่ะทำไมยังไง
เตรียมไว้ให้ดีไหนไหนพูดก่อนไหนพูดข้อดีก่อน
แบบว่าหมูกระทะมันอร่อยกว่าทุกคนด้วยความที่แบบว่าเราปิ้งใช่ปะแล้วมันก็จะมีความแบบโอ้โหแบบมีกลิ่นของ charcoal ขึ้นมาเตาย่างมีความแบบกรอบของแบบ crispy ของการแบบโดนเผาไฟอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับอ่ะเปิดด้วยอันนี้ก่อนเปิดแค่นี้ก่อนอ่ะ
ไม่แต่ถ้ากลิ่นมันก็ขึ้นผมเราก็จะได้กลิ่นไหม้เต็มตัวแล้วก็จะเสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยนะเพราะว่าการเสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยเพราะมันเผาถ่านบางทีก็เผาไหม้อะไรเงี้ยเออ
ชาบูก็กินไม่เต็มตัวเหมือนกัน ชาบูก็กินไม่เหมือนกันไหม
เรากินหมูกระทะนะแบบลงมันไปมันแตกเปี้ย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 ใส่ตัวใส่หน้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เปล่า
ชาบูก็น้ำแตกเอ้ยชาบูก็น้ำกระเด็นนะ
ชาบูน้ำไม่แตกชาบูน้ำไม่ค่อยกระเด็นเลยชาบูต้มอย่างสงบสุข
เออ มันกระเด็นทำปุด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 มันก็กระเด็นเหมือนกันแหละแล้วหมูกระทะได้กินชาบูด้วยนะรอบๆหมูกระทะเออ
<laughs> แต่มันเล็กกว่าไงมันอันเล็กกว่า
มันอร่อยกว่าหมูกระทะมันแบบมันปิ้งอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพอกินไปเรื่อยๆปุ๊บกระทะก็ดำเสี่ยงสุขภาพ
ก็เปลี่ยนกระทะสิ
เสี่ยงโรคเสี่ยงนู่นเสี่ยงนี่เสี่ยงไม่ดีอีกเออต้องเปลี่ยนกระทะบ่อยๆต้องเปลี่ยนถ่านต้องเปลี่ยนไฟแรงหรือเปล่าโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ให้เขาเปลี่ยนกระทะดิ บางที เอ้า ชาบูก็ต้องเติมน้ำหรือเปล่าชาบูก็ต้องเติมน้ำ
เออ โหหมูกระทะนี่คือลงมันทีมันแตกเปี้ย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 กินไม่มีความสุขเลย
โอ้โหแล้วหมูกระทะเวลาเราปิ้งใช่ไหมเราก็เห็นเลยว่าหมูอันไหนปิ้งอยู่อันไหนสุกแล้วอันไหนอะไรเราก็หยิบขึ้นมากินได้เลยชาบูอย่างเงี้ยโอ้โหหมูใส่หมูหายไปไหนก็ไม่รู้มันหายไปไหนก็หาไม่เจอควานหาควานหาควานหาไม่เจอรู้ตัวขี้หมูเหลืออันเท่าขี้มดละเฮ้ยแต่หมูกระทะมันอร่อยกว่าเรารักหมูกระทะของเรา
ชาบูก็รู้ว่าหมูไหนสุก มันเจอ ไม่เรารักชาบู ชาบูก็อร่อยได้ซดน้ำด้วยแบบสมมติว่ากินน้ำดำใช่ไหมนายนายก็ต้องตักซดน้ำได้น้ำหวานๆที่แบบมีผักต้มไปแล้วก็ทำให้น้ำมันหวานเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
โอ้คิดสภาพ หมูกระทะก็มีน้ำจิ้มเหมือนกันลองดูนะเอาแบบเอาหมูเอาหมู
อืม ไม่แต่หมูกระทะไม่มีน้ำซุปของหมูกระทะนะ
เอาหมูเอาหมูสามชั้นนะฮะไปแบบปิ้งปิ๊บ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 แล้วก็ออกมาจิ้มน้ำจิ้มสุกี้นิดนึง
แต่นายต้มน้ำแบบ ต้มน้ำกินสดอร่อยอร่อยแบบในชาบูไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้อยากจะกินน้ำสดๆหรอกแต่หมูกระทะได้กินหมูเต็มๆคำนะแล้วเป็นหมูแบบ charcoal แบบว่า
โอ้โห ชาบูก็ได้กินหมูครับเต็มคำเหมือนกันนาย
อ่า เฮ้ยแต่ชาบู มันเปื่อยไปหมดเลยมันแบบปิ้ง
หมูที่ลงไปต้มอะไรเงี้ยแล้วนายก็จิ้มน้ำจิ้มคีบออกมาอร่อยแบบมากมากมาก
เอา มันต้มนานไปก็หมูแข็งเราไปกิ นตีตื้นของนายอันนั้นก็หมูแข็งแข็งว่าหมูกินไม่อร่อยมันต้มจนมันเหี่ยวหมดแล้วอ่ะเออ
อื ม เขาไม่เขาเอาการกินชาบูก็คือเขาไม่ได้ให้ไอ้นี่นะนายเขาไม่ได้แบบว่าใส่ใส่ใส่เข้าไปนะเขาคือการเอาคีบเนื้อแล้วก็สะบัดสะบัดในน้ำแล้วค่อยกิน
เออ แล้ว
ทีละชิ้นอะไรเงี้ยแต่คือส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะแบบว่า
ไม่เป็นอีโคไลเหรออย่างนั้นอ่ะ
ใส่ลงไปเลยแล้วค่อยคีบกินใช่ไหมล่ะอืม
เออมันก็เลยหาของไม่เจอไงเวลายิ่งเราถ้าเราต้มเกี๊ยวต้มเกี๊ยวอย่างเงี้ยเกี๊ยวขาดหมด
ไม่ หาของเจอไม่เราก็กินตักกินแบบเปื่อยๆนุ่มๆเป็นน้ำๆอร่อยเออ
อ้าว หมูกระทะอร่อยกว่าเห็นเห็นเลยแบบมันแบบมันแบบเปีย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 เลยเออหมูกระทะอร่อยหมูกระทะ
ไม่ชาบูอร่อยกว่าเห็นเห็นเลย ชาบู ไม่รับความเห็นต่างชาบู
นี่เธอกินหมูดิบเหรอ
ไม่ใช่หมูดิบเราก็โยกโยกให้มันสุกไงเธอเพราะว่าหมูชาบูมันบางหมูกระทะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ
แกว่งแกว่ง
feel หมูนิ่มมาหมูหนักหมูหมักอ่ะเออ
หมูหมักมันก็ไม่ต้องหนาก็ได้เปล่ามันก็บางพลังดีได้
ใช่มันก็หนาอยู่แต่ของชาบูมันจะแบบบางๆไงมันก็สะบัดสะบัดได้งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยไหมครับทุกคน
ข้อที่เท่าไหร่เองเนี่ย สรุปนะฮะทำไมถึงเลือกเสื้ออย่างนี้ฮะผมรู้สึกว่าเสื้อเชิ้ตมันเท่กว่ามันคอปก
อืม
you know มันแบบอันนี้มันเชิ้ตแฟชั่นเชิ้ตเกาหลีเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาที่นายใส่ดีนายใส่เสื้อเชิ้ตเหรอ
เราใส่เสื้อเชิ้ตเยอะกว่าเสื้อยืดเพราะว่าผมไม่ชอบเสื้อแขนสั้นธรรมดาเว้ยเสื้อแขนสั้นธรรมดามันแบบโอ้โห
อ๋อ
basic t-shirt no no no
มันไม่ basic นะเดี๋ยวนี้
basic basic bro basic bro
มันไม่ basic no นั่น basic เดี๋ยวนี้เวอร์มากเลย
เอาตอนนี้เสื้อเชิ้ตแบบมีเสื้อคอจีนเสื้อคอปกตั้งคอปกอะไรแบบ you know มันเล่นคอได้เยอะนะเดี๋ยวนี้แบบเห็นไหมแล้วบางทีนายดูนะอย่างเช่นพวกแบบว่า
นาย
bunny girl bunny boy อย่างเงี้ยนายเขาก็มีแบบไม่มีเสื้อ
นายแต่เสื้อยืดน่ะ
ทำไมเฮ้ยมันทำไม
เสื้อยืดน่ะเขามีลงมีลายนะนายเขาแบบจะตัดทำตัดทำแหว่งทำขาดจะใส่เสื้อเป็นเสื้อครอปก็ได้หรือจะยังไงก็ได้
เสื้อเชิ้ตก็มี เชิ้ตก็ทำได้เชิ้ต crop ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้
เสื้อ นายมีเชิ้ตตะข่ายปะล่ะ
แล้วตะข่ายมันมีที่ไหนล่ะเชิ้ตตะข่าย คุณพี่จ้ะ
มันไม่มีใช่ไหมแต่เสื้อยืดมันทำเป็นตะข่ายได้นะ
มันมี เชิ้ต see-through มันมีเชิ้ต see-through
เสื้อยืดเนี่ยมันทำเป็นตะข่ายได้นะ
ก็ยืดมันเป็นตะข่ายแต่เสื้อเชิ้ตก็มี see-through ได้อะทำไมอะ
มันทำเป็นซีเสื้อยืดมันใส่ง่ายนะสบายด้วย
เสื้อเชิ้ตจะง่ายกว่าอีก
ลายก็เยอะลายสวยๆก็เยอะแบบสวยๆก็เยอะ
เวลา อ้าวเวลาเราแต่งหน้าใช่ปะเราแต่งหน้าเราใส่เสื้อยืดใช่ปะแล้วเราถอดใส่ถอดใส่อย่างเงี้ยเอาคอเสื้อมันก็เลอะเพราะว่ามันโดนหน้าเราแต่เสื้อเชิ้ตไม่ต้องสวมจ้าเราแบบใช้สวมแล้วติดกระดุมเอาง่าย
แต่เสื้อยืดมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะหาก็ง่ายราคาก็ดีมีหลายรูปแบบสวยด้วยใส่สบายใส่เข้ากับทุกชุดได้หมดเลย
เชิ้ตก็ใส่สบาย อ้าวไม่จริงนะไปงานแต่งนายไปงานแต่งงานนายใส่ได้เหรอเสื้อเชิ้ตอะไอ้เสื้อยืดอะ
ใส่ได้กับทุกชุดเลย
แบบทุกอย่างใช่ไหมเห็นบอกทุกอย่างทุกอย่างที่ไหนล่ะเสื้อเชิ้ตเนี่ยเสื้อเชิ้ตเนี่ยใส่ไปเที่ยวก็ได้เสื้อเชิ้ตนักเรียนก็เสื้อเชิ้ตเสื้อมหาลัยก็เสื้อเชิ้ตเห็นไหมเวลาไปไหนเสื้อเชิ้ตก็ไปทำงานไปสัมภาษณ์งานได้เรียบร้อยก็ได้หรือตรงนี้เสื้อเชิ้ตแฟชั่นเสื้อเชิ้ตฮาวายเสื้อเชิ้ตเกาหลีมีปกมีเปิกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็เล่นได้ตั้งเยอะแยะเห็นไหมเห็นไหมเวลาดูชุดไอดอลชุดไอดอลก็ยังมีปกเลย
เออ มันก็ได้ไหม มันก็ได้อยู่ ได้เขา ไม่รู้ได้ขำขำคอมเมนต์นี้ไม่ต้องเถียงกันค่ะเราใส่คอกระเช้า
อ้าว แต่จริงๆถ้าเลือกก็เลือกเสื้อกล้ามครับ
แต่เสื้อยืดมันง่ายใช่มันง่ายกว่ามันใส่ทุกวันนี้ใส่อยู่บ้านอันนายใส่เสื้ออะไรตอนเนี้ยใส่เสื้ออะไรเสื้อยืดไหม
เสื้อเชิ้ต
เสื้อยืดหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องมาเสื้อเชิ้ตแกก็ใส่เสื้อยืดอยู่บ้านไหม
มีปกด้วย ผมใส่
ไม่ต้องเลย
พาจาม่าคอปก
ไม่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 
ตอนนี้ อยู่บ้านผมก็แก้ผ้าไหมล่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะมีแต่เสื้อยืดในตู้ไหมไม่ว่าจะตู้พ่อแม่หรือตู้ใครก็จะมีแต่เสื้อยืดเต็มไปหมดเลย
ไม่จริงไม่จริงมาดูตู้ผมได้เลย มาดูตู้ผมได้เลยมีเสื้อเชิ้ตเยอะกว่าเสื้อยืดเชื่อผม
ขี้โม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 แต่ตอนนี้โมเดลโทรุใส่เสื้อเชิ้ตอยู่นะจะช็อตทำไมอะ
อ่ะแก้เลยแก้เลยแก้เลยรีบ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 คุณมีเวลานะคุณแก้ไขได้ตอนนี้ฮะ
คุณ คุณอย่าช็อตผมสิ
คุณแก้ไขได้คุณหาอะไรมาปิดเลยฮะตอนนี้ฮะเห็นไหมถอดไหนก็จะเชิดอยู่ดีเห็นไหมล่ะ
อย่า เออนี่ถอดเลย
<laughs> จบจบนะฮะเอาลง
นี่ผมไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วโดนช็อต <laughs> ระหว่างได้ยาดมโปยซ่าหรือว่าหงทุยคุณเลือกจะดมอะไรมากกว่ากันคุณแบบคุณชอบดมอะไรมากกว่ากัน
อ่ะตอบเลย เออพอดีว่าผมดมเป็นเปปเปอร์มินต์
น่าจะ feel โปยซ่าป่ะเพราะเป็นแท่งขาวๆเหมือนกันป่ะ
เออเออเป็นแท่งขาวๆเหมือนกันให้เราเลือกปอยซ่าฮะ
เออ ของเราน่าจะหงทุยเพราะว่าวันนี้เพิ่งบ่นกับไทโยมาเลยว่า <laughs> ว่าแสบจมูกหงทุยสีเหลืองมันไม่หอมเลยเออแต่หงทุยสีเขียวอร่อยดี
เออ
หงทุยอร่อยดีครับทุกคนกินหงทุยกันเหรออะไรหรือเราพูดผิดวะเราพูดผิดอะไร
ถูกแล้วอ่ะเราเซ็นเซอร์กันเราเซ็นเซอร์เราเซ็นเซอร์
เมื่อกี้เรา ไม่เมื่อกี้เราพูดว่าหงทุยอร่อยดีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจฟังเหมือนกัน
<laughs> จริงเหรอ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเหมือนกันเออจริงเหรอเราพูดเหรอเมื่อกี้
แต่ คือเราเบอร์ไปแล้วกันเนาะ ถ้าอยากรู้ก็ย้อนหลังแล้วก็ตัดคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าพี่ฮารุพูดจริงหรือเปล่านะฮะ
<laughs> เราพูดถูกทุยอร่อยจริงเหรอ
แล้วก็ ถ้าเกิดพี่ฮารุพูดจริงนะครับขอเป็นอย่างนี้นะครับว่ามันอร่อยมากเลยนะครับมันอร่อยมากเลยนะครับมันอร่อยมากเลยนะครับมันอร่อย
แย่
มากเลยนะ
เราแต่หงทุยสีเขียวอร่อยดี
แต่หงทุยสีเขียวอร่อยดี แต่หงถ้วยสีเขียวอร่อยดี
อย่างนี้นะครับตัดขอตัดไฮไลท์อย่างนี้นะครับทุกคนขอนะครับว่าจริงหรือเปล่านะฮะ
เรากินหงทุย อืม อ๋อมันคือยาเขียวหอมๆดมได้ทาได้อ๋อเราพูดจริงเหรอไม่รู้ตัวเลย
อ่า เอาจริงอ่ะอย่างผมชอบยาดมแท่งๆเพราะมันบอกว่ามันดมได้ทาได้มันมีสองฝั่งบอกว่าคือยาดมเราใช้ในเวลาที่แบบ
อืม
ฉุกเฉินอะไรเงี้ยแบบอู้ไม่ไหวแล้วดม โอเคโอเคเพื่อน
อุ๊ยแต่มันพกพาง่ายเนาะ
จะเป็นลมเพื่อนจะเป็นลมโอเคโอเคโอเคเอาน้ำไปเอาน้ำไปเอาอะไรเงี้ย
อุ๊ยแต่หงทุยมันหอมนะนาย
ยุงกัดยุงกัด ยังไม่เคยดมสูตรที่มันหอมเลยอ่ะที่ได้ดม
สีเขียวอะหอมมาก
ที่ได้ดมมันไม่หอมอ่ะมันคือเราเคยจะเป็นลมเพิ่งไม่กี่วีคที่ผ่านมาเราจะเป็นลมเว้ยแล้วบอกว่า
อืม
ไม่รู้ใช่หงทุยหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นยาดมกระปุกนั่นแหละแต่เขาเหมือนใส่กระปุกของตัวเองมั้งแบบกระปุกใสอะไรเงี้ยแล้วแบบดมแล้วมัน
อ่า
ไม่รู้สึกสดชื่นคือมันก็เข้าใจได้แต่มันแบบ มันไม่ใช่ feel ที่อยากได้ผมอยากได้ยาดมแบบกลิ่นสังเคราะห์ เออนี่แหละ
<laughs> กินสังเคราะห์
นี่แหละยาดมกลิ่นสังเคราะห์ของผม
แต่หงทุยน่าจะแบบ feel แบบ ถอมันจะไม่สั่งคอเนาะมันจะเป็นแบบไม้ก้านธรรมชาติมาเลยอ่ะแต่ของพวกโปยซ่าน่าจะเป็นแบบสังเคราะห์หน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ผมต้องการยาดมกลิ่นสังเคราะห์
เออ แต่มันก็ดีตรงที่มันทาได้เนี่ยแหละตรงโปยซ่าแต่พวกหงทุยมันทาไม่ได้อ่ะ
ใช่